มันก็เยอะเชื่อกูมาโหมดใหม่ เก่าใหม่ไม่รู้เล่นเล่นหมด เราต้องโซโล่ เชี่ย หมดที่ไอเนี่ย ไงฮะมันเล่นยังไงฮะคนเราควรที่จะด้นสดนะเพื่อมันจะได้เป็นคอนเทนต์ <laughs> ไหนเอ่ย ฮะ เว้ยว้าย เว้ยไอ้เหี้ย ฮะ มึงเสร็จกูแน่ <laughs> มึงทำอะไรปุ๊บ เอาไอ้เหี้ย เสร็จกู ไม่นะ อุ้ย <laughs> ซ้ำเอา ซ้ำดิ เอ้ย ชิบหายอุ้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 ย ว้าย แย่แค่ เฮ้ด่านนี้มึงคุณยังเลยนะอาจจะคิดไปเองเหี้ย เล่นไงก่อนแล้วเขาไม่ได้มาเล่นเกมนี้นานมากเลยนะรู้ป่ะ ไอเด็กเหี้ยหยุดยืนซื่อบื้อแล้วไปช่วยปั่นไอสัตว์เธอเราจะเสร็จแล้วนะเครื่องนึงนะเราจะเสร็จแล้วนะ เราจะเสร็จแล้ว เร็วทำให้คนล้มเร็ว จะเสร็จแล้วนะ กูจะปั่นเสร็จแล้วไอ้เหี้ยฆ่าคนได้ยังเชื่อเขาช้าเลยแม่ง ช้าชิบหายเขา hunter สมัยนี้ไม่ช้าเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยหรอวะเฮ้ย ก็ ไอ้เด็ก เบื่อ ทำไรเพื่อนกูอยู่ทำไรเพื่อนกูอยู่ทำไรเพื่อน กูไปละไม่ยุ่งไรเหี้ยเฮ้ยมันมองกูไอ้สัตว์โรคจิต เหี้ยไอ้สัตว์ มึงก็มาดิเหี้ยมึงก็มาดิมึงก็มามึงก็มาดิ วาย <laughs> โอ้ยไอ้ ไอจี อ๋อ กูล่ะคือมึงคิดแบบว่าตายแค่สองคนก็ได้พวกมึงไม่แพ้แต่กูแพ้ด้วยนะ โอ้มีคนรักเราสองโอ้ยเชี่ยสองคนด้วยมีตัวน้อยด้วย ไอ้เชี่ยไม่รู้เรื่องเรามีแพนด้าตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะอยากซื้ออ่ะโอ้ยเชี่ยตายห่าละ แตกนะมึง เออช่างแม่ง ประตูยังไม่เปิด <laughs> โอ้ยไอ้เหี้ย ฮัลโหลเอาล่ะ hunter อยู่ไหนช่างมันเถอะ โอ้ย ใจเย็นจ้าเล่นแบบใจเย็นเย็นนะ ฮะ ฮะ อ๋อสงสัยหลอนไม่เป็นไรไม่เป็นไร สงสัยพวกเย็นหลอน <laughs> สงสัยหลอนสงสัยหลอนไม่เป็นไรคนเราพลาดก็ได้ <laughs> น่าสงสารยังเลย มีคนลุกขึ้นมาละ เราไม่ได้หวั่นไหวอะไรแต่อย่างใด เราแค่พาเขาไปนั่งเก้าอี้ตรงอื่น <laughs> มานี่ดิ มานี่ติ เดี๋ยวมึงโดนดิเอาดิเอามึงก็โดนไปดิถ้างั้นอ่ะฮะโดนปักเอาที่อย่าไปโดน ว้าย <laughs> ว้ายเชี่ยเอ้ย เออไม่เป็นไรเฮียกูเอากลับไปนั่งที่เดิมก็ได้ ไม่งอด้วย ไม่งอด้วย แต่มันเงียบมากเลยนะการที่เราไม่ได้เล่นเป็น hunter เนี่ยไอ้เหี้ยไม่ชินเลยว่ะ <laughs> กลับมาเล่นใหม่กูก็ได้กลับมาเล่น survive เชี่ยโคตรแบบมันก็โอเคแหละที่มันเอาไอ้เชี่ยเห็นกูนี่หว่า ว้า โอ้ยเชี่ยมันนามเลสเลยซะโอ้โห โอ้ย ให้เกียรติกูการกลับมาของกูบ้างอ๋อโดนเร็วจังเลย เชี่ยพวกมึงมันจะพัฒนาโอ้โห เป็นกูกำหมัดเหมือนกันนะเชี่ย โอ้ย ช่วยกู ว้า ทำไมติดตรงที่ว่ากูมีกระบองไม่ติดอยู่ที่ว่ากูมีกระบอง ไม่ติดที่ว่ากูมีกระบองไม่ติดที่ว่ากูมีกระบอง เดี๋ยว ทำไมเดินถึงแบบว่า แหมคุณหญิง เสร็จกูแน่มึงเสร็จ อ่ะ วู้ เอาจริงเว้ยมันเอาจริงเว้ยมันเอาจริงเว้ย เฮ้ย เหี้ยตกใจหมด เฮ้ยเหี้ย เอาไอ้เหี้ยโดนเฉยเลยโง่จริง โอ้โห ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวกูช่วยมึงเอง เออใช่ลืม โง่จริงอย่าให้การเสียสละของกูเสียเปล่า โคตรสิ้นหวังอะ โคตรไม่ถึงโคตรสิ้นหวังไม่อย่างนั้นแหละ โอ้อย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเดียว ไอ้เชี่ยกูอ๋อนี่กูไม่ได้เอาแม่งูมาเหรอ ไอ้เชี่ย แมงมุมกับ นาซีไม่ใช่นาซีมันแม่ชีสัตว์นาซีพ่อมีคนขอความช่วยเหลือ เราต้องเปิดกล่อง หาของต่อจากคนที่นายน่าจะไอ้เชี่ยนี่แหละ คืออะไรอ๋อ ของนาอิบเองนี่นี่เองโอ้เชี่ยเอ้ยมึงก็มาสิ มึงก็มา มึงมาเลยฮะไอ้เชี่ยช่างมันเลย เย็นสบายเลยนะตัวเอง ไม่สนใจเขาด้วยไม่เป็นไร <laughs> กลับไปที่เดิมดีจังเลย มึงจะยิงทำไมตอนมันมีกอดทองไม่ต้องกลัว เราเขาก็มาช่วยแล้วเขาก็มาช่วยเหมือนกันอุนเตอร์ เฮ้ยมาเอากูเหอะ บอกตรงมาเอากูเถอะ เชื่อกูดิเชื่อกูดิไอ้เชี่ยดิซื้อบื้อชิบหายเลยเชื่อกูดิ เชื่อกูดิมาล่ากูเถอะเชื่อกูดิ ไม่ฟังกู ไม่ฟังกู <laughs> ไอ้เชี่ย จึงปังปักนะ ไอ้เชี่ยหมดเลยสัสว้า อ๋อตกใจนึกว่าเอากูอุ้ย เอาไอ้เชี่ย เออกูไม่เอาแล้วก็ได้ ว้าย ว้าย ไอ้เหี้ย โอ้ย ถึงปักปักได้เชี่ย โชคดีจัง lucky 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 เออเชี่ยเอาเหยสัตว์สงสารว่ะ
อ๋อโอเคไอตัวนั้นไอตัวจิ้งเหลน
จิ้งเหลนอ๋อตัวจิ้งเหลน จิ้งจก ตุ๊กแก ตุ๊กตัวเนี่ยอย่าให้เห็นล้มนะครับอย่าให้เห็นเดินเลอร์ช็อกนะครับ
เฮ้ยเจอกลัวนั่นน่ะแหม
เชี่ย
โดนต่อ
ไอ้นกโคตรตึงอ่ะ
โอ้ยเฮียโดนด้วยเหรอ
เชี่ยโดนแล้วเหรอเหี้ยยังไม่เสร็จเลย รอก่อนดิครับน้องพี่ใช่เสร็จแล้ว
แป๊บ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 มึงเล่นตัวอะไรมึงเล่นตัวอะไร
ยื ตัวอะไรเคียอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตัวเนี้ยตัวที่กูเพิ่งส่งไปเนี่ยส่งข้อความไปเนี่ยไอ้เหี้ยล้มแล้วเหรอ เนี่ย
มันเล่นแบบนั้นอ่ะมันเล่นแบบตีแบบอันนั้นอ่ะ
ไม่ต้องห่วงครับน้องพี่มาช่วยแล้วไม่มีไทยนะครับน้องเอาตัวเองนะ ช่วยเหลือตัวเองนะ
เออเอ้า
พี่มาช่วยแล้ว
แล้ว เอ้ยเอามันเฝ้าอยู่มันเฝ้าอยู่มันเฝ้าอยู่
เออกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่
กันกูหน่อยกันให้กูหน่อยกันให้กูหน่อยกันให้กูหน่อย
กูกันอยู่ มันเอากูเว้ยมันเอากูเว้ยมันเอากูเว้ย
มันล่าใครวะ
มันล่าหมอเอ้ยไม่ใช่ไอ้มึงอยู่นิ่งๆดิมันล่าจิตรกร ไอ้เฮียล้มละเอ้ยฮิวกูดิฮิวกูดิ
ไม่ต้อง
มาเร็วฮิว
มากด อีก
กู
<laughs> อะไรคือฮิวกูแล้วอยู่ดีว่าให้กูฮิวมึง What the fuck มันจะไม่ช่วยจริงเหรอเพราะเดี๋ยวมันจะเกินครึ่งนะ
เออเดี๋ยวหมอไปช่วยได้เฮียมึงเห็นไหมนั่นโดนละ
โอเคคิดละ กูตึงบ้าล่ะแบบ มาเอาจิตรกรมาเอาจิตรกรแล้ว
เออนั่นแหละวะ <coughs> หิวกูหิวกูหิวกู <coughs> ไปปั่นด้วยไปปั่นไฟจ้าไปปั่นไฟเฮียไปปั่นไฟ
พวกทำอะไรกันแน่ให้เราฮิวมึงกับปั่นไฟไอสัตว์
เออหิวกูเสร็จแล้วไปปั่นไฟ
กันกด
ฮะเฮ้ยไม่เลยเหรอเออเอากูมาช่วย แล้ว
เออแล้วตีกูตี โอเค รอดูรอดู ดีมาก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 หมอเกินครึ่งยังตอนแรกหมอเกินครึ่งยัง
ยัง โอ้ยเหี้ยเกือบไปสัตว์โถแม่งโอ้ยลำบากกูไอ้เหี้ยขยันล้มกันจังวะเฮ้ยกระจอกชิบหายเลย
เปียกชอบปากตีที่พอ
ปั่นไป
กูปั่นอะไรกูล้มอยู่
ไม่ใช่มึง มาดิครับพี่พี่ก็มาเลยพี่ก็ตีผมเลยดิ เอาดิ
มารอเธอแล้วช็อก
ไปไปไปเฮ้ยไม่เอาว่ะหิวเสร็จยังมานี่ดิ มึงก็ข่าวมาดิโอ้ย
ตึกอ่ะเฮียกูปอ
เออ
เออเอาดิ
มานี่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 
ช่วยตัวเองแล้ว ตาแดงตาแดงมันตาแดง
มันตาแดงกูรู้แน่นอนไอ้เหี้ยถ้าจะเสร็จทันไหมเนี่ยโอ้โห ทางออกอยู่นี่นะ
ในตามสองคน
ไอ้เชี่ยเอาแล้วออกได้เปล่าครับน้องน้องออกได้เปล่าครับ น้องมันกำลังมาแล้วน้อง ไอ้น้อง
ไม่กลัวเก่งไม่กลัวกู ทานกาก
เชี่ยโคตรตึงอ่ะ เชี่ยโคตรตึง
เอ๊ะดีไลน์ว่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรตึงอ่ะ
มาค่ะมาค่ะ
ไอ้เหี้ยที่ทำตัวสกปรกโสโครกเนี่ยเอาไม่ใช่
แจ็คแจ็ค
แจ็คเหรอไอ้เหี้ยกูว่าตึงอ่ะ
แจ็ค แต่ก่อนถ้าแพทก่อนนี่คือกูดูแจ็คโคตรง่ายเลยนะ
ไอ้เหี้ยแจ็คมันมีวงไง
เออแต่ทีนี้มันไม่มีไง
ใช่ไหมเวลา มันโอ้ยเชี่ยดีแล้วไอ้สัตว์ survival อยู่ยากไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูต้องไปช่วยแล้วแหละ
มึงสิต้องมาปั่นไอ้เหี้ยมึงส่งเราให้ใครมึงส่งเราให้ตัวเองไอ้เหี้ย
ได้เลย ไอ้กูยังไม่ชิดปุ่มไอ้เหี้ย
รอช่วยกูรอดูอยู่นะกูรอดูอยู่นะอย่าโดนเทเลช็อคนะ ช็อกสุดขีดไม่เอานะ จะปั๊บปุ๊บจะปึ๊ดเอาปุ๊บจะปึ๊ดจะจำปุ๊บแตกไอ้เหี้ยแตกโอ้กูว่าแล้วแม่ง
นั่นไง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  นี่นะกูเราเก็บกูเก็บได้กูเก็บ
อ้าวช่วยป่าวะ
ไม่ช่วยกูมีการไว้อยู่มันกู โอ
โอ้ย้เหี้ยเอ้ย
ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวกูไปถอดรหัสแล้ว
แตกแล้วหนึ่งไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เล่นโคตรใจเย็นเลยแม่ง อาจารย์เอตัวเอง
รีบไปซะให้กู
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ยี่หรือจะเราเปิดหลุมอ่ะหรือจะเราเปิดหลุมอ่ะ
โดนแน่กู อ้าว
เดี๋ยวเชิญแล้วช็อกนะครับ
ไม่โดนหรอกไอ้เหี้ยระดับกูไอ้เหี้ยอย่ามาทำตัวระดับกูอย่ามาทำตัวอย่ามาทำตัว
เย้ เหี้ย
โดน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 ปักเรียบร้อยกูว่าแล้ว
เกตไนท์ดอท เรียบร้อยตายไอ้เหี้ยต้องหาหลุม
เอาแล้วมึงต้องรีบหาหลุมแล้วไปไปไปรีบหิวให้เสร็จไอ้สัตว์หิวให้เสร็จแล้วรีบหาหลุมยี่แล้วแยกย้ายไอ้เหี้ย
หาหลุม
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงแจ็คอยู่แน่เลยตรงที่มึงนั่งแหละ
ไปละ
นั่นไงกูว่าแล้ว
มาอยู่ตรงกูนี่เอง โดนตีสักรอบนึงไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่มี กูเป็นผีเว้ยกูเป็นผีมึงเห็นปะมึงเห็นกูปะกูเป็นผีกูตายแล้ว
อี บ้า ไอ้ว้าว
วาย แพ้ไอ้เหี้ย
พวกมึงแพ้กูก็แพ้เด็แต่ว่าเออช่างมันเถอะ
<laughs>